โอ้โห เดี๋ยวรู้กันแน่ๆครับทางด้านของเอริก เทนฮากกุนซือแมนยูไม่ปิดโอกาสที่แมนยูจะเซ็นเนย์ม่าร์มาร่วมทีมนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยนะครับ ทางด้านของเอริก เทนฮากครับนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสเซ็นสัญญากับเนย์ม่าร์ครับซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับโดยบอกว่าหากมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดีลเนี้ยจะแจ้งให้ทราบในอนาคตนะครับอือหือ เนย์ม่าร์ในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับเหลือสัญญากับเปเชถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าปัญหาความสัมพันธ์ระหองระแหงกับแฟนบอลเนี่ยทำให้คาดว่าเนย์ม่าร์จะย้ายออกจากเปเชหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเลคูเป้ครับสื่อจากฝรั่งเศสบอกว่าแมนยูเนี่ยได้เข้าเจรจากับเปเชเพื่อขอยืมเนย์ม่าร์มาใช้งานในฤดูกาลหน้าแล้ว แล้ววันพฤหัสบดีนี้หรือว่าคืนนี้เนี่ยเทนฮากมีโปรแกรมคุมทีมครับลงเล่นเกมลีกนัดที่ สามสิบเจ็ด เปิดบ้านเจอกับเชลซีเพื่อลุ้นการันตี top four นะครับและระหว่างสัมภาษณ์ก่อนแข่งเนี่ย เทนฮากถูกถามถึงความสนใจในตัวเนย์ม่าร์เขาบอกว่าอ๋อเมื่อเราได้เห็นข่าวเรื่องนี้แล้วเราจะบอกคุณเองถ้าดีลนี้มีความเคลื่อนไหวเนี่ยโอ้โห พร้อมส่งรอยยิ้มอ่อนๆสำหรับเอริก เทนฮากนะครับอือต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเนย์ม่าร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แฟนบอลปีศาจแดงเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับอยากจะได้หรือเปล่าสำหรับตัวเนย์ม่าร์นะครับจัดไปให้รุ่นจัดไปยาวๆเลยอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้นะในการยืมตัวมาใช้งานในฤดูกาลหน้า